กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคนคลิปนี้กีมาอัปเดตประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นประกาศมาเรื่องเข้าสู่ฤดูร้อนของประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปรับชมรับฟังรายละเอียดกันเลยจ้ะประเทศไทยสิสิ้นสุดฤดูหนาวและเข้าสู่ฤดูร้อนในวันที่ห้ามีนาคมหกหกโดยในตอนกลางเว้นพื้นที่ส่วนใหญ่บริเวณประเทศไทยตอนบนสิมีอากาศร้อนโดยทั่วไปอย่างต่อเนื่องอุณหภูมิสูงสุดตั้งแต่ สามสิบห้า องศาเซลเซียสขึ้นไปประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนได้เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้หรือลมฝ่ายใต้พัดปกคลุมแทนซึ่งเป็นการเข้าสู่ฤดูร้อนของประเทศไทยแต่ยังไงก็ตามบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานของเฮายังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าส่วนบริเวณยอดภูยอดดอยรวมทั้งเทือกเขายังคงมีอากาศหนาวเย็นต่อไปอีกระยะหนึ่งและคาดว่าฤดูร้อนของประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะสิ้นสุดประมาณกลางเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กะแจ้งเตือนพี่ๆน้องๆชาวภาคอีสานให้รับทราบจ้าให้ระวังในเรื่องหยังให้ระวังในเรื่องของลมแดดผู้ใดไปเฮ็ดงานกลางแดดร้อนๆเนาะจ้ะเนาะกะดื่มน้ำหลายๆสำหรับคลิปนี้กี่ขอตัวลาไปก่อนมีหยังพูดคุยคอมเมนต์แจ้งข่าวกันได้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย